จะมาลองล้างรถด่วนภายใน 3 นาที Wash&Go ดูนะครับ จากนั้นโหลดแอปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เลื่อนรถเข้าจอดนะครับ เลื่อนไปเรื่อยนะครับ จนกระทั่งขึ้นไฟแดงว่า stop แล้วก็หยุดนะครับ จากนั้นก็ทำการลงทะเบียนแอปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สแกนเริ่มล้างรถได้เลยนะครับ พอสแกนเข้าไปปุ๊บ เขาก็จะให้ตรวจเช็คความพร้อมนะครับว่าเราใส่เบรกมือหรือยัง ใส่เกียร์ P หรือยัง ปิดกระจกหน้าหรือยัง พับกระจกข้างหรือยังต่างๆนานาครับ พอตรวจเช็คเสร็จแล้วแล้วก็กด next ไปเลยนะครับ จากนั้นก็เลือกแพ็กเกจล้างรถนะครับ อันนี้ผมเลือกแบบถูกสุด 69 บาทนะครับ จากนั้นเลือกติ๊กจ่ายเงินพร้อมเพย์นะครับ กด next เข้าไปเลย แล้วก็จะมี QR code มาให้สแกนจ่ายเงินนะครับ พอจ่ายกันเสร็จปั๊บก็จะเริ่มฉีดโฟมเลยนะครับ ก่อนหน้านะครับ ฉีดโฟมให้ทั่วคันนะครับ พอฉีดโฟมเสร็จนะครับ ก็จะมีตัวปั่นปั่นเป็นตัวขนหรือตัวทำความสะอาดสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเขาจะรูดไปทั่วคันแบบนี้เลยนะครับ ตั้งแต่กระโปรงหน้ากระจกรถข้างๆรถนะครับ ไปถึงหลังคาแล้วก็ไปถึงท้ายรถนะครับ พอปั่นเสร็จหมดแล้ว1รอบนะครับเขาก็จะทำการฉีดไล่ลมนะครับ ไล่น้ำไล่อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อให้รถแห้งขึ้นเนาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรียบร้อยในการล้าง1รอบ
โดยรวมนะครับมันก็สะอาดอยู่แต่ว่าบางจุดที่มันเข้าไม่ถึงอย่างตัวเนี้ยยังเห็นรอยเปื้อนอยู่เลย เนี่ยบางจุดที่เข้าไม่ถึงเขาก็ยังเปื้อนอยู่นะครับแต่ภาพรวมถ้ารถขัดเคลือบสีมาแล้ว มันก็สะอาดใช้ได้อยู่
จากที่ลองล้างนะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะเหมาะกับรถที่ไม่ได้เปื้อนมากนะครับ ก็เป็นเปื้อนแค่ฝุ่นอะไรปกตินะครับ แต่ถ้ารถเราเปื้อนแบบว่าจะต้องใช้ผ้าขัดถูอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องมาขัดถูเช็ดเองเพิ่มนะครับ ซึ่งมันก็สะดวกสำหรับคนที่ต้องการรีบล้างรีบไปครับประมาณนั้นครับ